ในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวความปลอดภัยค่ะเป็นเรื่องที่สำคัญและรัฐบาลนะคะจึงเห็นเรื่องของนโยบายสำคัญของประเทศเป็นการเพิ่มมาตรการอำนวยความสะดวกความปลอดภัยเพื่อสร้างความเชื่อมั่นสร้างภาพลักษณ์ที่ดีแก่นักท่องเที่ยวต่างชาติในการตัดสินใจเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวติดตามเรื่องนี้ได้จากรายงานค่ะ
อุตสาหกรรมภาคการท่องเที่ยวมีความสำคัญต่อสังคมและเศรษฐกิจของประเทศไทยเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะจังหวัดภูเก็ตถือเป็นจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวทั่วโลก และสร้างรายได้จากอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวในแต่ละปีเป็นจำนวนมาก และเมื่อนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก อุบัติเหตุในการท่องเที่ยวย่อมมีโอกาสเกิดขึ้นได้สูงเสมอ รวมถึงภัยธรรมชาติต่างๆ ที่ไม่สามารถควบคุมได้ จึงส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมการท่องเที่ยวทำให้ภาพลักษณ์ของประเทศไทยเสียหาย ความเชื่อมั่นในการท่องเที่ยวลดลง ย่อมส่งผลให้นักท่องเที่ยวต่างชาติที่จะเดินทางเข้ามาท่องเที่ยว ตัดสินใจไม่มาท่องเที่ยวในประเทศไทย การสร้างความปลอดภัยจึงถือเป็นเรื่องที่ทุกภาคส่วนจะต้องเข้ามาทำงานบูรณาการร่วมกัน เพื่อให้มีประสิทธิภาพ และปรับปรุงพัฒนามาตรฐานความปลอดภัยทางการท่องเที่ยวให้ทันต่อสถานการณ์อยู่เสมอ วิสัยทัศน์และนโยบายของผู้บริหารก็ถือเป็นสิ่งจำเป็นในการสนับสนุนการสร้างความปลอดภัย
เราเองนั้นพยายามที่จะให้มีส่วนร่วมทั้งภาคเอกชน และรัฐ ในภาคเอกชนนี้ก็มีการฝึกซ้อมเป็นประจำไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานของเซ็นทรัลหน่วยงานของภาคภาคีของภาคเอกชนที่มีการส่วนร่วมในการมาร่วมกัน เรื่องของการป้องกันอุทกภัยและวาตภัยและอัคคีภัย เพื่อให้เกิดความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สิน ในเรื่องของการป้องกันบรรเทาสาธารณภัยระดับประเทศ ซึ่งทางเทศบาลวิชิตก็ได้ชนะเลิศประเทศเทศบาลตำบล ซึ่งก็ถือว่าเป็นการสร้างชื่อเสียงให้เทศบาลตำบลวิชิต
การเตรียมความพร้อมของกำลังพล การตรวจเช็คอุปกรณ์ให้มีความพร้อมในการทำงาน ก็เป็นสิ่งจำเป็น หากเกิดภัยทุกรูปแบบ ก็พร้อมที่จะเข้าช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงที เพื่อลดความสูญเสียต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน รวมไปถึงนักท่องเที่ยว ซึ่งงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลตำบลวิชิต หนึ่งในพื้นที่ที่มีโรงแรมที่พัก รวมไปถึงศูนย์การค้าขนาดใหญ่ ที่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาใช้บริการเป็นจำนวนมากก็มีความจำเป็นที่จะต้องมีศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย กระจายทุกพื้นที่ที่รับผิดชอบมากกว่า 56 ตารางกิโลเมตร 9 หมู่บ้าน และมีกำลังพลที่มากกว่า 40 นาย ที่มีความพร้อมปฏิบัติงานตลอด 24 ชั่วโมง ทั้ง 3 ศูนย์ คืออาคารป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยสวนศรีภูวนาถ สถานีป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยศูนย์พันวา และสถานีป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยศูนย์สุรกุล
ก็เราก็จะซ้อมแผนกันทุกปีนะครับเพื่อให้ทุกคนเข้าใจกระบวนการของแผนว่าเวลาเกิดเหตุ เราควรทำอะไรใครทำหน้าที่อะไรนะครับในแผนเนี่ยนะครับแล้วก็เหมือนที่บอกก็ทุกปีเราจะซ้อมจริงนะครับเพื่อให้ทุกคนเข้าใจ ในบทบาทของแผนนะครับเวลาเกิดเหตุนะครับอันนี้ก็คือมันเป็นความพร้อมนะครับของงานป้องกันและก็เทศบาลเมืองวิชิตนะครับเวลาเกิดเหตุจริงเนี่ยเราจะปฏิบัติได้ตามแผนนะครับที่ว่าเรามีแผนอยู่ทุกปีพี่น้องนะครับที่จะมาท่องเที่ยวในจังหวัดภูเก็ตนะครับหรือแม้กระทั่งในพื้นที่วิชิตเองนะครับให้สบายใจได้นะครับว่า1งานป้องกันเทศบาลเมืองวิชิต1มีความพร้อมทั้งด้านบุคลากรอุปกรณ์นะครับและเหมือนที่บอกนะครับว่า ภูเก็ตเป็นจังหวัดที่ เล็กนะครับเวลามีเหตุเนี่ยนะครับ เครือข่ายหรือพันธมิตรทั้งหลายนะครับก็จะมาช่วยกันนะครับแล้วก็ให้เชื่อมั่น ในงานป้องกันได้เลยว่านะครับเวลาเกิดเหตุเนี่ยเรามีความพร้อม
ศูนย์การค้าเซ็นทรัลภูเก็ตเนี่ย เรามีลูกค้านะฮะทั้งไทยทั้งต่างชาติเนี่ยวันวันหนึ่งเนี่ยมากกว่า 3-4 หมื่นคนแน่ๆนะฮะดังนั้น เรื่องของการพัฒนาบุคลากรพัฒนาเรื่องแผนวิธีการปฏิบัติพวกนี้ค่อนข้างมีความสำคัญก็จะได้ทีมทางของเทศบาลตำบลวิชิตเนี่ย ถ้าจะเป็น consult ที่ปรึกษาแล้วก็ ทำด้วยกันอยู่ตลอด
หน่วยงานนี้ครับผมเขามีทั้งบุคลากรที่มี ประสบการณ์แล้วก็มีเครื่องมือที่ครบครันซึ่งแน่นอนว่าเรารู้สึกอุ่นใจ แม้ตัวผู้ประกอบการเองอุ่นใจเองแล้วก็จะทำให้ลูกค้าแล้วก็คนที่มาใช้บริการก็จะอุ่นใจ
การนำเทคโนโลยีด้วยระบบรวบรวมและวิเคราะห์ภาพกล้องวงจรปิดหรือ CCTV ที่มีมากกว่า 60 ตัว กระจายครอบคลุมทุกพื้นที่มาเฝ้าระวังอาชญากรรมและอุบัติเหตุ เพื่อหนุนการท่องเที่ยวปลอดภัย อีกทั้งยังมีการเชื่อมโยงกับสถานีตำรวจในพื้นที่ ซึ่งสามารถเก็บรวบรวมข้อมูลเชิงสถิติ วิเคราะห์ที่เป็นประโยชน์ต่อการปราบปรามอาชญากรรม และอุบัติเหตุให้รวดเร็วยิ่งขึ้น
มุมต่างๆของในส่วนของพื้นที่ตำบลวิชิต ไม่ว่าแหล่งท่องเที่ยวไม่ว่าในเมืองหรือในเมืองเส้นทางที่เป็นเส้นทางหลักในส่วนของตำบลวิชิตซึ่งจะสร้างความมั่นใจและสร้างความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินของพี่น้องประชาชน
ทีมข่าว NBT ภาคใต้ รายงานจากจังหวัดภูเก็ต